สวัสดีครับ รถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับเสร็จจาก
พอแล้วพอแล้ว
งานบุญเราก็มาทำงานประจำต่อนะครับ ที่ บ้าน แม่กานะครับ ปรับแบบ ช่วง สะพานรถไฟ ข้ามถนนนะครับ เก็บภาพไปฝากเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เป็น สะพานนะครับ รถไฟนะครับที่จะข้ามถนน ยกระดับรถไฟขึ้นนะครับ ทางตำบลแม่กา แถวนี้เขาเรียกแม่กาหลวง นะครับแม่กาหลวงแม่กาไล่แม่กาทกวากไล่ไปเรื่อยนะครับ ต่อจาก หน้ามอพะเยามา ก็ทีมงานที่มาเช็คก็เป็น ผู้ดูแล consult รถไฟนะครับ consult รถไฟ consult JV consult จอยนะครับ ก็มี เทเสาอยู่ตรงหน้านะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันร้อนนะครับ เสาสะพานก็จะเชื่อมต่อกัน ไปจนถึง แม่กาทกวากแยกเกษตรสุขไปจนถึงจำป่าหวายไปจนถึง สถานีมอพะเยาไปสถานีพะเยาตัวเมืองพะเยาครับ ขอโทษ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับหลังจากพาไป ชมวิวทิวทัศน์แถวแถวลำปางแถวแพร่ แถวอุตรดิตถ์ กลับมาปฏิบัติหน้าที่ทำงานปกตินะครับ จะเก็บรายละเอียด นะครับการสร้างทางรถไฟทางคู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามที่เข้ามา ชมนะครับ เจ้าของช่องก็พยายามทำคลิปให้มัน มีคุณภาพแล้วก็ รายละเอียด การทำงาน นะครับ บางทีก็พาไปชมดอยบ้างเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จะได้ไม่เซ็งกับการ ดู คลิป ครับ ก็เสริม เติมแต่ง ธรรมชาติเข้าไปบ้างอะไรบ้าง ไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามช่องเรารักรถไฟไทย นะครับขอบคุณและก็ขอบคุณนะครับขอให้ร่ำรวย ขอให้มีความสุขสวัสดีครับ